เริ่มขึ้นแล้วนะครับบูโบรี่เป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ 0-0 บูโบรี่เสิร์ฟมาแล้วนะครับมาที่มาเฟียน้อยบูโบรี่ บูโบรี่
เฮ้ยชัดบนข้าวมาลาวพวกบอดี
ก็นี่แหละ เฮ้ย เฮ้ยอย่าใช้บ้านข้ามา
เอาละครับเริ่มกันใหม่นะครับมีบอลเข้ามาลูกนี้โอ้โห
บอลลง
เสิร์ฟได้ดีนะครับ เดี๋ยวนะครับ scoreboard ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ไปหยิบสกอร์โอเค ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ตรงนี้ก็ได้นะครับ scoreboard
เอาไม่
1-1นะครับ มาเฟียน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟโอ้โหลูกนี้ไม่ผ่านนะครับมาเฟียน้อย2
เออนั่นเลยว่าจะยืนเล่นเป็นนางอังเลยก็ดู เล่นว่าอังมัน
มาที่บูบูรี่ มาเฟียน้อยลูกนี้ขึ้นตบโอ้โห โดนปลายมือนะครับไม่ผ่านนะครับ2-2
ในบ้านมีที่ใช้ลมใหม่
นี่สู้ไปไหนนี่
นั่นนั่งนะ
3-2นั่นเลย
เอาเล่นฟังเลยเล่นลูกนั่นฟัง
ตอนนี้แหละตอนนี้
ไล่สดอยู่
โอ้โหลูกนี้4-2นะครับ
สู้ก็ได้จะไปเสือวันเล่ชาในบ้าน
สูบนะครับไม่ใช่ของนายบ้านดี <laughs> มีแต่ไม้อย่างเดียว <laughs>
ดีแต่ยังไม่ยังมา
ก็ข้างหน้านะครับก็พยายามที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเราจัดไม่ดีอะไรสักสิ่งนะครับ5-2นะครับเห็นไหมนะครับเดี๋ยวจะติดไฟสปอตไลท์
ไฟมอก้นอัน
ฝากไฟหม้อมาด้วยมาที่โอ้โหลูกนี้เต้าแกะมาเฟียน้อยยัง ได้อยู่นะครับสำหรับมาเฟียน้อยโอ้โหบูบูรี่เกือบชนกันนะครับรถถังชนกัน3-5
รถแดงปะทะบัวขาว
ไม่ลูกเขา
มันต้องใช้ลมไหน
มาเฟียน้อยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ลูกโอ้โหแรงไปหน่อยแต่ยังรับได้อยู่นะครับ4-5โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟเบาไปหน่อย6-4ก็ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับวอลเลย์บอลนะครับรอบต่อไปก็น่าจะเริ่มได้เดือนธันวานะครับก็เป็น สายนะครับสาย A สาย B นะครับน่าจะ8ทีมนะครับ แข่งประมาณสัก2 สัปดาห์ก็น่าจะจบ ตบลูกนี้โอ้โหแรงไปหน่อยนะครับ สำหรับมาเฟียน้อยนะครับ7-4
ลูกมันเบา
โอ้โหแรงไปหน่อยนะครับลูกมันเบา ลงไหมครับลงโอ้โหลง8-4โอ้ เห็นบอกว่าบูบูรี่จะพาแต้มกลับบ้านวันนี้ โอ้โหเสิร์ฟดีจริงๆนะครับสำหรับ บูบูรี่9-4
หางแหละหางแหละ
5-9ยังได้อยู่สำหรับบูบูรี่ มาเฟียน้อยโอ้โหขึ้นกันลูกนี้ โอ้โห6-9เป็นของมาเฟียน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ขึ้นลูกนี้หยอดไป ยังได้อยู่มาเฟียน้อยเอาแล้วก็โอ้โหทุ่งไม่เห็นนะครับ10-6มาเฟียน้อยตบลูกนี้ ไม่ทันโอ้โหไม่ทันนะครับลูกนี้สำหรับมาเฟียน้อย11-6 แต่แล้ววันนี้ฝนก็ไม่ตกเป็นใจให้กับพวกเรานะครับ มาเฟียน้อยลูกนี้ยังได้อยู่ มาเฟียน้อยอีกครั้งหนึ่ง บูบูรี่ทันไหมลูกนี้โอ้โหไม่ทันนะครับลูกนี้บูบูรี่7-11
โยก็ไม่รอมองก็
ลูกนี้ลงนะครับ8-11ตามมาแล้วนะครับสำหรับมาเฟียน้อย จะแซงได้หรือไม่ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟเบาไปหน่อยนะครับ12-8บูบูรี่จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ยังได้อยู่สำหรับมาเฟียน้อย ผ่านไปก่อนบูบูรี่ลูกนี้ ลงนะครับกรรมการลงไหมครับกรรมการ ลงนะครับ ลงบนเส้นพอดิบพอดี13-8โอ้5 คะแนนนะครับสำหรับบูบูรี่นำห่างออกไป ลูกนี้โอ้โหออกหลังไป
ยิบมังเด็กยิบไม้มัง
นี่แข้งมา
เก่งเลย
ว่าเล่น แล้วบอก
ไอ้
โอ้โหนักวอลเล่เก่านะนักวอลเล่
ได้สักที
ไหนดัก <laughs> ขอสักขีดนะครับ9-13ยังได้อยู่สำหรับบูบูรี่ โอ้โห ไม่14-9ไม่เข้าใจกันนะครับสำหรับ
มาเฟียน้อย
มาเฟียน้อย
ไปออกบอกเลย
14-9
เต็มห้างมาตัง
ลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟ <laughs> 10-14มาเฟียน้อยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับ 11-14
ท่านเลยท่านเลยท้องลูกเลย
11-14 3ลูกนะครับ 11-14 นะครับ3ลูก มาเฟียน้อยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟได้ดีนะครับลูกนี้ ยังได้อยู่ซัมบูบูริโอ้โหลูก <laughs> ตาข่ายนะครับ 12-14 2แต้มเท่านั้นสำหรับมาเฟียน้อย โอ้โหเสิร์ฟได้ดีนะลูกนี้ยังมาได้บูเบอรี่มาเฟียน้อย ออกนะครับ 15-12 ขอเปลี่ยนตัวนะครับสำหรับบูเบอรี่ ขอเวลานอกนะครับขอเวลานอกหรือขอเวลานอกนะโอเคขอเวลานอกนะครับ ฮะ แคตตีนไปกุนหนึ่งนะครับแคตตีน มาเฟียนะโอ้โหลูกนี้ 13-15 2แต้มเท่านั้นสำหรับมาเฟียน้อย
ไปแล้วไปแล้ว
ก็กลับมาที่มาเฟียน้อยลูกนี้ช่วยกันดี โอ้โหยังได้อยู่ ยัง ได้อยู่สำหรับมาเฟียน้อยบูบูรี่ก็ยังได้อยู่ได้อยู่ มาเฟียน้อยอีกครั้งหนึ่ง มาเฟียน้อยขึ้นตบลูกนี้ยังโอ้โห 14-15
นั่นแหละ
อีกหนึ่งลูกนะครับสำหรับมาเฟียน้อย โอ้โหยังกลับมาได้ไหมโอ้โห ไม่ถึงนะครับติดเน็ต 15-15 สกอร์เริ่มเท่ากันแล้วนะครับตอนนี้ 16-15 มาเฟียน้อยจะ
ไปตั้งเจ็ดเลย
ลูกเสิร์ฟไปแล้วลูกนี้โอ้โห จะแหลบออกกลางไป 17-15
เบิ้ลต่อไปเลย
17-15 บูเบอรี่ มาเฟียน้อยตบลูกนี้โอ้โหออกหลังไป 16-17 ลูกมันเบาลูกมันผอม มาที่บูเบอรี่เสิร์ฟลูกนี้ โอ้โหลงนะครับลูกนี้17 เท่านะครับกลับมาเท่ากันแล้วนะครับสำหรับบูเบอรี่ ใครจะไป8 แต้มก่อนกัน โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟติดดินนะครับ 18-17 มาเฟียน้อยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อย่างได้อยู่สำหรับมาเฟียน้อยลูกนี้ขึ้นตัวเบาๆ หาที่มาเฟียน้อย ขึ้นจอดลูกนี้โอ้โหสวยงามมากนะครับ 19-17 19-17 ยัง โอ้โหหยอดมาเบาๆบูเบอรี่ กลับมาแล้วนะครับบูเบอรี่ เบอร์ 10ก็ว่าจะเสิร์ฟเกมเลย 18-19 บูเบอรี่เป็นฝ่ายเสิร์ฟ ออกนะครับลูกนี้
ในรอมน้องโยในโล
บรรยากาศก็เล่นสบายนะครับ <laughs> เพราะเราอยู่ในร่ม มาเฟียน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้โอ้โห ลงไป 21-18 มาเฟียน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ยัง รับเสลบออกหลังไป 22-18
ไม่ได้ ล่า
มาเฟียน้อยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ในบ้าน ไม่อยากแจ็ค
23-18 เจ็ดมือนะ 23-18เสิร์ฟลูกนี้ออกหลังไป 19-23 บูเบอรี่จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
เจ็บเจ็บเดี๋ยวนะเนี่ย
มาที่โอ้ตบลูกนี้ ผ่านไปได้นะครับบูบูรี่20-23นะครับ มาที่บูบูรี่โอ้โหลูกนี้ <coughs> เกรงใจกันนะครับต้องใช้เสียงกันด้วย24-20วานพอยวานชิคเกเลตวานเปียกแม่แล้ว ดังโอ้โหรับเซเลบนะครับลูกนี้ก็เป็นนั้นว่าจบในเซตแรกนะครับ25-20นะครับมาเฟียน้อยเป็นฝ่ายชนะไปในเซตแรก